All New Commuter สองพันยี่สิบสี่ แต่ง VIP ภายในสวยๆ แต่ง V เต็มๆ มาแบบนี้นะ ก็จะมี warm light มาให้ด้วยนะ นุ่มนวลสบายตานะครับ พร้อมชุดเครื่องเสียงนะครับ เต็มลำเต็มสูบนะ ดอกลำโพงคู่หลัง สิบ นิ้วนะครับ สองตัวเลยนะครับ ก็คือแน่นอนนะ สวัสดีครับ ผมดิ่งเพชรยนต์นะครับ วันนี้ภูมิใจเสนอมากเลยนะ All New Commuter นะครับ สองพันยี่สิบสี่ สองจุดแปด Auto นะครับ คันนี้แต่ง V มาให้นะครับ เป็นป้ายแดงนะครับ แต่ง V มาให้เต็มๆเลยนะฮะ เดี๋ยวพาชมรอบคันก่อนนะ ว่าลักษณะตัวรถเป็นยังไงนะครับ สวยใสขนาดไหนนะ เรามาชมไล่เรียงตัวรถรอบๆคันกันก่อนนะครับ ใครหาอยู่นะครับพลาดไม่ได้นะ เตรียมชมกับคลิปนี้เลยนะครับ จัดให้แล้วนะ เอาใจ เอฟ ซี เลยนะฮะเนี่ยฮะหน้านะครับเป็น multi-reflector ใสๆหล่อๆแบบนี้นะครับ พร้อมกระจังหน้านะครับ แบบโครเมียมนะ มี day daytime มาด้วยนะครับ เป็น แอล อี ดี มาให้นะครับ slim skirt มารอบคันนะครับ สวยๆ ใสๆหล่อๆแบบนี้ ภายในผมบอกเลยว่าทีเด็ดกว่านี้อีกนะครับ เห็นแล้วร้องว้าวนะฮะ ใครหาอยู่เนี่ยสนนราคาเปิดให้แบบเร้าใจแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้อ่ะเดี๋ยวมาชมตัวรถกันเลยนะครับ เพื่อเป็นไม่การเสียเวลานะครับเนี่ยฮะก็เป็นหน้าตัวโฉม All New นะครับ คันนี้เป็น สองจุดแปด เกียร์ออโต้นะครับปี สองพันยี่สิบสี่ เลย รถป้ายแดงนะหนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นี่ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ คันนี้เพราะเครื่องยนต์ สองจุดแปด หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า โอ้โห เยอะมากนะครับ เพียงพอแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ คันนี้นะฮะเราเริ่มกันที่ล้อนะ ตัวล้อของตัวรถนะครับ ติดมาเนี่ยนี่ได้เป็นซีรีส์ยางนะครับ สองสามห้าทับหกห้า ขอบ สิบหก นะ เป็นดิสเบรกคู่หน้านะครับ สวยๆ ใสๆนะครับ กระจกมองข้างนะครับ ไฟเลี้ยว แอล อี ดี ข้างหูกระจกนะ มีขนาดใหญ่ มีตัวส่องอถอยหลังให้ด้วยนะครับ ตัวกระจกนะ นี่ รอๆแบบนี้เลยนะครับ อ่ะ เปิดเลยนะ ชมภายในกันนะครับ นี่จัดมาให้เอาใจ เอฟ ซี แน่นอนนะครับ นี่เรียกร้องกันมาเยอะนะ จัดมาให้เต็มลำเต็มสูบนะครับ เบาะนะครับ คู่หน้าขึ้นโครงใหม่เลยนะครับ เป็นเบาะนวดไฟฟ้าด้วยนะ มีลมเย็นให้ด้วยนะครับ ปรับพนักพิงหลังได้นะครับ ไฟฟ้านะ มีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ มีที่รองน่องนะครับ สามารถยืดออกมาเอนพับได้นะครับ เหมาะกับผู้สูงอายุคู่หน้ามากเลยนะ ใช้งานสะดวกสบายนะครับ ภายในหลังคาเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ บอกได้เลยว่าเต็มสูบเต็มลำนะ คันนี้แอร์นะครับ เปลี่ยนหลังคาไม่พอ แอร์จัดไมโครบัสให้นะ เย็นทั่วถึงเย็นแน่นอนนะครับเนี่ยฮะ เดี๋ยวเรามาดูตัวระบบสีสันภายในกันตัวรถกันบ้างนะครับเนี่ยฮะอย่างที่แจ้งไปนะครับ คันนี้นะวางวางระบบเบาะมานะเป็นสามแถวหลังนะครับสาม สาม สองนะ คู่หน้าก็จะเป็นสองนะครับ เป็นสิบที่นั่งนะครับนี่ฮะ นี่อ่ะเนี่ยฮะตัว หลังคาก่อนนะ ก็จะมี warm light มาให้ด้วยนะ นุ่มนวลสบายตานะครับ แล้วก็ตัวช่องลมช่องแอร์เนี่ยจะติด ดาวไลน์มาให้ด้วยนะครับ พร้อมกับตัวใต้ฝ้านะครับ นี่เล่นสีเสียงได้นะครับ ตัวสีสามารถปรับเปลี่ยนปิดได้นะครับ ได้ม่าน VIP มารอบคันนะ เบาะเข้ารูปเข้าทรงนะครับ สาย belt เป็นออโต้ด้วยนะครับ นี่สะดวกสบายแน่นอนนะ ใครหาอยู่นะครับพลาดไม่ได้เลยนะ พื้นเนี่ยเราปู ลายไม้มาให้นะครับอะคริลิกเนี่ยแนบมาให้ทุกชิ้นเก็บงานมาแบบเนียนกริบนะฮะ ภายในเนี่ยเนี่ยฮะอย่างที่เห็นนะ ใช้เป็นไมโครไฟเบอร์อย่างสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ พร้อมชุดเครื่องเสียงนะครับ เต็มลำเต็มสูบนะ มีจอนะครับ entertain นะ touch screen นะครับผมนี่ สวยๆ ใสๆแบบนี้นะครับ เต็มลำเต็มสูบนะอ่ะ เดี๋ยวมาชม ส่วนอื่นกันก่อนนะครับ พาชมคู่หน้า นี่ฮะ คู่หน้านะครับ บุหนัง ให้ใหม่หมดนะครับ ทั้งคู่หน้าทั้งคอนโซลกลางนะครับ แล้วก็มีชุดเครื่องเสียงนะครับ เปิด pre เปิด amp ได้เต็ม entertain แบบเอาใจสาย VIP เลยนะครับผม คันนี้อ่าเดี๋ยวมาดูตัว ชุดแอร์นะครับ นี่ฮะ โอ้โห สวยใสมากนะครับคันนี้นะ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ควบคุมตัว เครื่องเสียงนะสามจุดตรงนี้เองนะครับผมสามารถเปิดได้เลยนะครับ นี่ นะ แล้วก็ตัวไมโครบัสนะครับนี่ฮะสามารถปรับอุณหภูมิได้ตรงนี้นะครับ ตัวแอร์นะครับก็จะ ปรับตรงนี้ตัวไฟนะครับ นี่ฮะสัมผัสง่ายๆเลยนะครับ แบบนี้เลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเลื่อนสไลด์จอ นะครับ นี่ อ๋อ ครับ ขอประทานโทษจอขนาดใหญ่นะครับ ลูกค้า ยี่สิบสี่ นิ้วนะฮะ entertain เครื่องเสียงเร้าใจเต็มชุดเต็มสูบนะ พร้อม ไมค์ลอยมีมาให้ด้วยนะครับ มี wireless charger มาด้วยนะ คันนี้นะครับ โอ้โห สุดยอดเต็มลำนะครับ คันนี้ เป็นเกียร์ออโต้ สองจุดแปด นะครับ ป้ายแดงเนี่ยเฉพาะตัวรถเนี่ยหนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นเก้าพันบาทนะครับ คันนี้แต่ง V มาเนี่ยห้าแสนกว่าบาท ลูกค้าเดี๋ยวรอดูว่าเปิดสนนราคาให้เท่าไหร่เร้าใจแน่นอนนะครับ ติดตามรับชมกันนะเนี่ยฮะภายในเนี่ยเขาคุมเป็นสี สีน้ำตาลนะครับ ตัวเบาะนะนะครับ เป็นมิกกี้เมาส์มาเลยนะครับ รับสรีระของทุกที่นั่งนะ ได้สวยๆใสๆแบบนี้นะครับ นี่ฮะควบคุมได้ง่ายนะฝ้าเนี่ย บุให้หมดเต็มลำเต็มสูบนะครับ ไม่มี เห็นชิ้นส่วนโครงโครงสร้างโครงเหล็กแน่นอนนะครับ คันนี้อ่ะ แจ้งสนนราคาให้เลยนะสำหรับ เอฟ ซี ที่หาอยู่นะบอสผมเอาใจ เอฟ ซี อยู่แล้วนะครับ จัดให้เลยเพียง หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนี่เดี๋ยวเรามาชมตัวรอบคันกันอีกนิดหนึ่งนะครับ ผมพาชมด้านท้ายนะ สเกิร์ตเนี่ยได้เป็น slim skirt มาเข้ารูปเข้าทรงมาหมดนะครับ พร้อมสปอยเลอร์หลังมาให้นะครับ กล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยนะฮะ ขาดไม่ได้นะ นะครับอ่านี่นะฮะ เต็มลำเต็มสูบ ดอกลำโพงคู่หลัง สิบ นิ้วนะครับสองตัวเลยนะครับ ก็คือแน่นอนนะ เอาใจสาย entertain นะครับ ตัวเบาะแถวสามเนี่ยสไลด์ได้นะลูกค้านะ นะครับ ก็แค่ปลดแล้วก็ดึงแค่นี้เองนะฮะเนี่ยฮะถ้า ชิดไปเราก็สามารถที่จะสไลด์กลับไปได้นะ เพื่อที่จะ เอนปรับเบาะนะ ให้เอนลงมาแล้วก็นอนได้สบายนะครับ ระหว่างการเดินทางนะครับโอ้นี่แอร์เย็นออกมาเลยนะ ถูกใจ สาย วี ไอ พี แน่นอนนะครับ เพราะว่าเย็นทั่วถึงนะเย็นไวนะเพราะว่าถ้าเป็นแอร์เดิมเนี่ย ไม่รอดนะฮะเนี่ยฮะจัดมาให้แล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการนะ ตัวรถคันนี้เข้าใหม่นะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับรถป้ายแดงเลยนะใครหาอยู่นะครับ จับจองได้เลยนะครับคันนี้สนนราคา หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับยังว่างอยู่นะครับยังไม่ได้จดทะเบียนนะป้ายแดงเอี่ยมเอี่ยมอ่องอ่องนะครับแบบนี้เลยนะใครหาอยู่นะครับสามารถ ติดต่อตามช่องทางติดต่อต่างๆที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับหรือว่าจะมาดูรถด้วยตัวเองนะครับที่เพชรยนต์นะครับเสรีไทยหกสิบแปดนะเปิดทำการทุกวันตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับแล้วก็ถ้าไม่สะดวกนะ request มาที่ผมก็ได้นะครับดิ่งเพชรยนต์เดี๋ยวแชร์ location ให้นะนัดหมายมาดูรถได้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นิดนึงนะนี่คันแรกนะครับเดี๋ยวเข้ามาอีกเพียบเลยนะครับเอาใจ เอฟ ซี สามารถเลือกแบบเลือกรูปแบบการตกแต่งภายในได้ด้วยนะครับเดี๋ยวจัดมาให้เอาใจ เอฟ ซี นะสำหรับคนที่หาอยู่นะครับคันนี้อ่า หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะครับอ่ะมาชมตัวห้องเครื่องกันหน่อยนะลืมพลาดพาชมนะโอ้โห เครื่องนิ่งๆใสๆกริบๆแบบนี้นะฮะลูกค้า นี่นะฮะ นิ่งๆเงียบๆนะเครื่อง สองจุดแปด ออโต้นะครับคันนี้เป็นออโต้นะหนึ่งร้อยหกสิบสามแรงม้าเนี่ยเพียงพอแน่นอนนะครับเดินทางได้ทั่วไทยนะครับ วี ไอ พี ด้วยนะครับสะดวกสบายนะครับ นี่ฮะ นี่เห็นไหม เดิน L Daytime เนี่ยเป็น แอล อี ดี สามขีดแบบสวยๆหล่อๆนะ เข้า match match เข้ารูปกับตัว slim skirt มารอบคันนะครับเนี่ยฮะ อ่ะโอเค ขอบพระคุณมากนะครับสำหรับใครนะที่หาอยู่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นิดนึงเนาะเดี๋ยวเราจะนำมาเสนออีกเพียบเลยนะครับกำลังเป็นต้นแบบนำเข้ามานะครับพลาดไม่ได้เรามีทีเด็ดจัดมาให้ลูกค้าเอาใจ เอฟ ซี เพชรยนต์เราแน่นอนนะครับสำหรับลูกค้าสายรถตู้นะครับโอเค ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันโอกาสหน้านะ เดี๋ยวผมดิ่งเพชรยนต์จะมารีวิวรถสวยๆให้ชมอีกทีนะครับ สวัสดีครับ